สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ หงซุ่มเงียบเริ่มถกมามูดบิวสื่อเมืองเบียร์ปูดข่าวลิเวอร์พูลเจรจากับโอมามามูดกองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่สนใจย้ายไปพรีเมียร์ลีกเช่นกันดาวเตะทีมชาติอียิปต์ทำผลงานสุดยอดยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามเพียง สิบ เกมในบุนเดสลีกาซีซั่นนี้รายงานอ้างว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นแล้วแต่ตอนนี้แข้งมัมมี่ยังมีความสุขกับสโมสรและการย้ายในตอนล่าเดือนมกราคมนี้ไม่น่าเกิดขึ้นหงแดงคือตัวเลือกลำดับต้นหากสตาร์วัย ยี่สิบห้า ปีต้องการย้ายสังกัดโดยมีข่าวว่าแอร์ แฟรงก์เฟิร์ตอยากได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ต้องดูว่าหากซื้อมามูดจริงจะให้เขายืนตรงไหนเนื่องจากตำแหน่งปัจจุบันที่เขาเล่นได้ดีคือกองหน้าทางกราบซ้ายซึ่งในทีมเรามีทั้งกักโปและดิอาสแย่งตำแหน่งกันอยู่แล้วเจมส์เพียร์สกับความเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับโอมามามูดกองหน้าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในตอนนอนนี้ แม้จะมีรายงานจากทางฝั่งเยอรมนีว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มการเจรจากับดาวยิงทีมชาติอียิปต์วัย ยี่สิบห้า ปีแต่เชื่อว่าความจริงแล้วไม่ใช่เช่นนั้นเลยเพราะหงแดงจะทำการเซ็นสัญญากับกองหน้ารายใหม่ก็ต่อเมื่อมีแนวรุกของพวกเขาคนใดคนหนึ่ง งงย้ายออกจากทีมไปเท่านั้นและอย่างที่เห็นตอนนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนในเดือนมกราคมทั้งนี้เพียรยังยืนยันอีกด้วยว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลพอใจกับขุมกำลังที่เขามีใช้งานในทีมเวลานี้และเป็นเรื่องยากที่จะเสริมทัพในเดือนมกราคมที่เป็นตลาดซื้อขายรอบที่สองอีกด้วย ผมจะน่าแปลกใจมากถ้าลิเวอร์พูล สามารถทำอะไรได้มากมายในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เพราะตอนนี้อาร์เนอร์เชื่อว่าเขามีขุมกำลังที่ดีแล้วในทุกๆตำแหน่งของเขาในทีมและตัวเลือกของเขาจะเพิ่มมากขึ้นด้วยการกลับมาของดิโอโกโชตา ฮาวิเอลเลียต เฟเดริโกเคียซาและอลิสซอนเบเกอร์และนนจะทำให้ทีมของเขามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันอีกเสียงลิเวอร์พูลยังคงเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของมาติน ซูบิเมนดี้กับราอันโซซิดาอยู่จนถึงตอนนี้ ตามรายงานของนักข่าวชาวอิตาลีระบุว่าลิเวอร์พูลยังคงเฝ้ากำลังจับตาดูกองกลางทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะถูกเขาปฏิเสธที่จะย้ายมาร่วมทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามซูบิเมนดี้ได้รับความสนใจจากสโมสรในเมอร์ซีไซด์หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาคว้าแชมป์กับทีมชาติสเปนและหลังจากฤดูกาลที่ดีกับโซซิดาและดูเหมือนว่าซูบิเมนดี ห่อจะมีค่าฉีกสัญญาที่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโร ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลแต่อย่างใดเลยในช่วงตลาดซื้อขายรอบล่าสุดมีรายงานว่าซูบิเมนดี้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลและอาร์เนอร์เฮดโค้ชก็มองว่าการเซ็นสัญญาของเขาจำเป็นต่อความสำเร็จของทีมและเป็นแฟนตัวยงอของนักเตะรายนี้อีกด้วยมาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะโน้มน้าวให้ซูบิเมนดี้มาร่วมทีมกับพวกเขาได้อีกหรือไม่ในเดือนมกราคมนี้เจมส์เพียรกับความเชื่อมโยงระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลและมาตินซูบิเมนดี้กองกลางราอันโซซิดาอีกครั้ง ชัดเจนว่าอาร์เนอร์กำลังประทับใจในฟอร์มการเล่นของไรอันกราเฟนแบร์กและนา นอทำให้ทีมลิเวอร์พูลไม่ได้มองว่าการเซ็นสัญญากับกองกลางตัวรับเป็นเรื่องสำคัญอีกต่อไปลิเวอร์พูลยังไม่ได้พยายามที่จะหวนกลับไปเพื่อหวังจะเซ็นสัญญากับซูบิเมนดี้เลยนับตั้งแต่ที่เขาปฏิเสธข้อเสนอในช่วงท้ายของเวลาซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ผมไม่คิดว่านั่นจะเป็นเหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะตัดเขาออกไปเลยเพราะพวกเขารู้ดีถึงความสัมพันธ์ของเขากับโซซิดาและเขาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากสโมสรและแฟนบอลมากแค่ไหนในเวลานั้น เจมส์ตอบคำถามประจำสัปดาห์แฟนบอลเมื่อถูกถามว่ามีอะไรอัปเดตอะไรเกี่ยวกับสัญญาใหญ่สามฉบับบ้างเปล่าจานซาลาเทรนฟานไดเจมส์เพียตอบว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญในการหารือกับซาลาฟานไดใจและเทรน เพราะพวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับทีมอื่นนอกอังกฤษได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม เป็นต้นไปทุกฝ่ายยังคงปิดปากเงียบบางครั้งเรื่องราวเหล่านี้อาจถูกนำไปตีแผ่ในสื่อต่างๆแต่ความจริงแล้วทั้งหมดถูกปิดเป็นความลับเป็นเรื่องยากที่จะรู้รายละเอียดต่างๆหรือผลการเจรจาริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการฝ่ายกีฬา ต้องทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นประโยชน์สูงสุดของสโมสรภายในกรอบทางการเงินที่เจ้าของสโมสรยอมรับได้ฮิลสลับช่วงต่อในสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆเมื่อเขาย้ายมาจากบอร์นมัธ ในเดือนมีนาคมและผมก็ไม่แปลกใจเลยที่สถานการณ์ดูจะแย่ลงไปเรื่อยๆผมจะยกตัวอย่างเช่นการเจรจาเรื่องออกการต่อสัญญาของควอนซานั้นกินเวลานานถึงสี่เดือนกว่าจะรู้ข่าวก็ปิดดินรอประกาศแล้ว และถ้าดูดีๆการต่อสัญญาควอนซาเนี่ยไม่ได้ยากเลยค่อนข้างง่ายด้วยซ้ำไปนักเตะอยากอายุสโมสร อยากให้อยู่นักเตะพอใจข้อเสนอทุกอย่างก็จบแต่การต่อสัญญาของสามคนนี้นั้นซับซ้อนกว่ามากถ้ายิ่งชัดเจนเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นไม่ว่านักเตะเหล่านั้นจะอยู่หรือ อไปและมันจะช่วยได้มากจะได้รู้ว่าลิเวอร์พูลต้องทำอะไรในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์หน้า สโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรพรีเมียร์ลีกอีกสามแห่งอาร์เซนอล สเปอร์ส แมนยูไนเต็ดได้ดำเนินการเพื่อยื่นคำร้องเรียกค่าชดเชยหากแมนซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจากข้อกล่าวหาหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงในการละเมิดกฎทางการเงินซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะเกิดขึ้นหลังจากเส้นตายของกฎหมายการจำกัดระยะเวลาการดำเนินคดีซึ่งหมายความว่าสโมสรต่างๆต้องสงวนสิทธิ์ในการยื่นคำร้องล่วงหน้าหากแมนซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงในที่สุดการดำเนินการดังกล่าวช่วยลดความเสี่ยงที่คดีความที่เสนอจะหมดอายุความเมื่อคณะกรรมการกำกับดูแลอิสระ ได้ข้อสรุปซึ่งคาดว่าจะต้องรอจนถึงปีใหม่รายงานระบุว่าสโมสรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นโดยอธิบายว่าหนังสือแจ้งการชดเชยดังกล่าวได้รับหลังจากมีคำแนะนำจากทนายความเกี่ยวกับกฎหมายการจำกัดระยะเวลาการดำเนินคดีหกปีพวกเขาได้ดำเนินการลงทะเบียนการเรียกร้องค่าชดเชยที่เป็นไปได้อย่างเป็นทางการผ่านอนุญาโตตุลาการและหากข้อกล่าวหาต่อแมนซิตี้ได้รับการพิสูจน์แล้วสโมสรต่างๆก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากการสูญเสียรายได้จากการพลาดการได้แชมป์ลีกการได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือการแข่งขันระดับยุโรปรวมทั้งอื่นๆ ตลอดระยะเวลาหลายฤดูกาลซึ่งอาจรวมเป็นเงินหลายร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียว โมฮัมเหม็ดซาลาพูดในรายการ The Red Roundtable ตอนล่าสุด ผมเคยได้รับคำแนะนำจากอาร์แซนเวนเกอร์มาก่อนนะตอนนั้นเขามาเยือนเมลวูดแล้วคือผมถามเขาว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างผู้เล่นนอที่ดีและผู้เล่นที่ดีโคตรโคตรดีอย่างแท้จริง เขาบอกผมว่าเขาคิดว่าผู้เล่นที่ดีมากๆคือผู้เล่นนอที่มีสมาธิมีโฟกัส ให้กับเกมเสมอแม้ว่า เขาจะไม่มีโมเมนตัมในเกมนั้นก็ตามแต่ก็อยู่ในเกมจนถึงวินาทีสุดท้ายจนกว่าเสียงนกหวีดหมดเวลาจะดังเพราะงั้นผมคิดว่าสำหรับผมแล้ว ผมรู้ว่ามีบางเกมที่ผมคือไม่มีโมเมนตัมผมเล่นไม่ดีแต่ผมก็โฟกัสกับเกมอยู่เสมอเพื่อจบสกอร์ให้ได้ใช่ไหมโบหลายเกมใช่ไหมโบพยักหน้า ดังนั้นผมจึงไม่ค่อยสนใจแม้แต่จอห์นนี่ไฮติงกาตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับเราที่นี่เขาก็แบบว่าโอ้โมวันนี้นายเล่นไม่ดีเลยนะผมก็บอกว่าใช่แต่ผมมักจะหาช่วงเวลาของผมได้ผมไม่ได้เล่นดีมากๆเสมอไปในเกมมันเรื่องปกตินะเราก็ยังแค่มนุษย์นี้ช่วงเวลาที่ผมซาบซึ้งใจที่สุดก็คือช่วงเวลาตอนเช้าๆที่ได้เจอกับเพื่อนๆที่สนามซ้อม เราแบ่งปันช่วงเวลาที่เหลือเชื่อและน่าจดจำร่วมกันยกตัวอย่างเช่น ตอนที่บ๊อบบี้ไปคุณก็ได้ตระหนักว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งทุกๆคนก็ต้องลาจากกันอยู่ดี ดังนั้นผมจึงไม่เคยปล่อยเวลาผ่านไปอย่างไร้ความหมายเลยเวลาผมไปที่สนามผมจึงแสดงออกซึ่งความรักระหว่างกันใช้เวลาร่วมกันให้มากที่สุดหัวเราะด้วยกัน ในความคิดของผมนั้นเราจะจดจำสิ่งดีๆที่มีร่วมกันตลอดไปหรือแม้แต่เรื่องแย่ๆเราก็ไม่ลืมเช่นกัน ไอ้ที่ว่าเรื่องไม่ดี ก็คือความล้มเหลวในนัดชิง ยู ซี แอล อะไรแบบนั้นแน่นอนมันรู้สึกไม่ดีแต่มันก็ไม่ง่ายเลยนะที่จะเข้าชิงศึก ยู ซี แอล ได้ ดังนั้นตลอดเส้นทางสายนั้นมันดีมาตลอดคุณก็แค่ดวงไม่ดีในวันสุดท้ายในนัดชิงก่อนเข้าเส้นชัย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ